สวัสดีครับ และตาของเธอลงแล้วเอ็นมาที่ฉัน ทุกครั้งที่ผมจะสัมผัสตัวตัวฉัน ความเศร้าก็เลือนหายและดูมันช่างคล้ายเพราะฉันกำลังอยู่ในภวังค์ กาแฟที่เธอชง ขนมที่เธอเตรียมวันนี้เราเพียงจะอยู่บนเตียงกันเท่านั้น เลือกหนังให้เธอดู แชมเปญไม่ต้องรู้ถ้าใครจะมาไม่สนแค่นอนมัน
You my day off ประมาณฝันอยากหยุดกับเธอไปนานๆโดยไม่ต้องมีข้อแม้
You my day off แค่เธอกับฉัน หยุดจนข้ามวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เลยได้ไหม Baby
I just let out with you, baby. Doing nothing can be you is the best.
ก็สายตาที่เธอมองมาและนี่คือเวลาไม่ต้องโทรมาฉันจะหยุดกับเธอได้ทั้งวัน It's good to get
Red wine
We'll play until
midnight ฉันแค่อยากขอ
ให้ทุกๆวันเป็นแบบ
เปลี่ยนวันฝันดีที่ฉันไม่เธอแบบนี้ไม่อยากให้จบลงไปในใจน้ำเกินหมื่นวิซึ่งหัวเราะของเธอที่มาผมไม่ตลกกับปปโลกมาที่ทำให้มันสดใสไม่สลดเหมือนตลกที่เธอนั้นมัน ก็นิ่งตลอดทางและทุกวัน Spend the day off with you my love feeling so soft.
You my day off ประมาณฝันอยากหยุดกับเธอไปนานๆโดยไม่ต้องมีข้อแม้
You my day off แค่เธอกับฉัน หยุดจนข้ามวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เลยได้ไหม
รักเธอฝันอยากหยุดกับเธอไปนานๆโดยไม่ต้องมีข้อแม้
You my day off แค่เธอกับฉัน จนข้ามวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เลยได้ไหม ทุกๆวันเป็นแบบนี้ เออขอบคุณครับ
เยี่ยมมาก
เป็น
เพราะอะไรช่างน่ารักขนาดนี้
เออ
เป็นไง
เพราะอะไร
เพราะอะไร เพราะอะไรพวกคุณน่ารักขนาดนี้คุณนั่งพื้นสุดยอด
เออ
นี่ผมผมยืนสูงกว่าคุณผมขอโทษด้วยนะ ผมขอโทษนะ อ่ะนะครับเพลง
ครับ
เราเตรียมมาสองเพลงวันนี้นะครับเพลงเมื่อกี้เธอคือวันหยุด Day Off ไปนะครับแล้วก็อีกเพลงหนึ่งนะครับเป็นเพลงซิงเกิลที่สามของ BenzAlerT นะครับชื่อเพลงว่าใยห่วงใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับเรา เราสัญญาณก่อนนะครับร้องได้ร้องตามนะ
เออใครร้องได้ร้องตามนะครับ
ร้องไม่ได้ ร้องไม่ได้ search Google ก่อน ชื่อเพลง
เปิด search เลยเนื้อเพลงใหญ่ห่วง
ใยห่วงนะ search Google ใยห่วง
เออ
BenzAlerT นะครับถ้าใครร้องได้ร้องตามร้องไม่ได้พยายามหน่อยนะพยายามร้องนะครับ ร้องได้ทุกท่อนเลย
ฟังทุกวันครับผมฟังทุกวัน
เดี๋ยวพี่จะรอฟัง โอเค ถ้าพร้อมแล้ว พับกบเลยครับ
พบกับ
นิดหน่อยก็เอานะครับ Let's go
โอเค
ลืมตาขึ้นมามองไปอะไรก็แปลกไป จากเดิม ที่เคย เพียงคนคนหนึ่งที่ต้องจากกันใหญ่จำไม่ฉันจดจำไม่ลืม เหมือนฉันจะไม่เป็นอะไร แต่ใจ แค่ยังไม่คุ้นมัน ไม่รู้โลกของเธอตรงนั้น ดีใช่ไหมจะมีสิ่งใดบอกกับฉัน ความรักรักยังไม่ไปไหน ยังฝัน ฝันในใจดวงนี้ ฝากฟ้า ช่วยบอกแทนฉันสักที เหตุผลแค่นี้จริงๆที่หัวใจ ใหญ่ห่วง ผู้คนมากมายในความจริงใจจะมีใคร อย่างเธอ ไม่มี เธอจะมีใครดูแลใส่ใจมากมายกว่าฉันที่เคย บ้างไหม เหมือนฉันจะไม่เป็นอะไร เข้าใจ ที่เราต้องแยกกัน ไม่รู้โลกของเธอตรงนั้น ดีใช่ไหมจะมีสิ่งใดบอกกับฉัน ความรักรักยังไม่ไปไหน ยั ยังฝัง ฝังในใจดวงนี้ ฝากฟ้า ช่วยบอกแทนฉันสักที เหตุผลแค่นี้จริงๆที่หัวใจ ความรัก รักยังไม่ไปไหน ยังฝัง ฝังในใจดวงนี้ ฝากฟ้า ช่วยบอกแทนฉันสักที เหตุผลแค่นี้จริงๆที่หัวใจ ยังห่วง
ตอนสุดท้ายแล้วปะ
ลืมตาขึ้นมามองไปอะไรก็แปลกไป จากเดิม ที่เคย ที่คนคนหนึ่งที่ต้องจากกันยังทำให้ฉันจดจำไม่ลืม
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
โอเคโอเคโอเค
ค่ะ โอ้โหเรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
แนะนำตัวอีกครั้งสวัสดีครับ BenzAlerT ครับ
อีกหนึ่งรอบจ้า
อีกหนึ่งรอบ
สวัสดีครับโฟกตาแกรมครับ
บอกจ้า
นี่ถือว่าเป็นศิลปินเอ่อคู่สุดท้ายแล้ว
ผู้สุดท้ายแล้วเหรอ
ใช่
คู่สุดท้ายคือการแบบว่าเขาเรียกว่า
สุดท้ายเลย
finale
เราอยู่นานๆได้
คุณ
ฟิ
ไหม
คนปิดงานใน
นาเล่
นะคะ
วัน
เราสามารถอยู่นานๆได้ไหม
ได้ได้
อยู่ได้ใช่ไหม
หรือช่วยเก็บงานได้เลย
เบน เบนเอาอย่างนี้นะ
ไม่พี่มาตั้งแต่กี่โมงนะไม่ไม่พี่มาตั้งแต่โมง
เอาอย่างนี้อย่างนี้ มาตั้งแต่เก้าโมง
เก้าโมง
โห
ถึงเก้าโมงเช้าได้ไหมตอบไม่ได้ไม่ได้
เอาอย่างนี้นะ เอาอย่างนี้นะเอาอย่างนี้นะต่อให้มึงไม่เตรียมมึงก็ตอบไม่ได้อยู่ดีค่ะ
เฮ้ยทำลง อุ้ย
เร็ว
อุ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ฟอสมันใจร้ายกับพี่
รันเราวิพัฒน์
ลาลาวิพัฒน์
รันเราวิพัฒน์โอเค
เออ
งงกันสิว่าอะไร
ทำนอน
เคยแบบเล่นเล่นแบบว่าแบบเหมือน role play ด้วยกันแล้วน้องเขาเรียกฟ้าว่าทำรง
อ๋อ
ก็คือเรียกจริง
ทำรง
ทุก
ได้เลย
ทุกคนรู้จักทำลงไหม รู้จัก
รู้จัก
ไม่ต้องเรียกเขาเรียกเขารันโลวิพัฒน์นะ
เอ
เฮ้ยสวย
อขอเปลี่ยนชื่อขอเปลี่ยนชื่อโฟก
โอเค
ครับ
คิดถึงมาก
คิดถึงกันไหมครับ
เจอเลย
กับเบนซ์ทำไมพูดอย่างเงี้ย
ไอ้นะ
กับเบนซ์ทำไมไม่พูดอย่างเงี้ย
กับกับพูดตรงนะกับแกเมื่อกี้กับพูดกับมึงหรือว่าพูดได้
ว่า
โอเค
อ่ะ
กับมึงก็คือเจอกันอยู่บ้างในไอจงไอจีแต่ว่ากับโฟกคือน้องก็คือนานๆลงรูปที
อ่ะ อ๋อโอเคโอเค
เออพอใจยังพอใจ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
เลย
รอด ได้
เดี๋ยว
อ๋อขอบคุณค่ะ
มานี่มานี่มานี่
ไป
มานี่มานี่
ไปไปค่ะ
คุณ
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ค่ะ
มายืนนี่ก่อน
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเบนเบนถามตรงๆเลยนะ
นี่หรอ ว่า
ไปอ้อมอ้อมหน่อยอ้อมหน่อยไม่ไม่ไม่พี่ปาพี่ปาอ้อมหน่อย
ตื่นเต้นที่ ยังไง โอเค
เดี๋ยวโกนเราไปไหน
ตื่นเต้นที่ได้อ้อมๆไงตื่นเต้นได้ขึ้นเวทีหรือว่าเคี้ยวไปกระท่อมไม้พุ่งตรงนะถามกันแบบตรงๆเปิดใจเปิด
อ๋อ
แฮชแท็ก
ใจเปิดใจ
เอาจริง เบนซ์พลังใบ
เบนพลังใบ
เป็นพลังใบ
เบนซ์พลังใบ
ไม่ไม่นี่ว่าแฟนคลับนี่แหละพลังใบ
จริง
ดีดเพราะว่าเขาดีดไงประเด็น
บีมบีมเหรอจะชื่อเบนซ์
อ๋อ
อ่า เที่ยวทั้งวันนี่
แล้วฝั่งนี้ล่ะเราไม่มีแบบว่า ยาแบบชูกำลังมาบ้างเหรอโฟกทำไมหนูเรียบร้อยขนาดนี้วันนี้
ก็ มันมันเราสู้พลังใบเขาไม่ได้อะเรา
ไปเขาไม่ได้
<laughs> ใช่
ต้องโฟเอ็มร้อย
ต้องฟังครับสิเอ็มร้อยหรอเอ็มร้อยหรอ
เอ็มร้อย
วันนี้กินไปสองขวดแล้วครับ
เลิศ
แป๊บนึงนะตอนเนี้ยก็อยากดึงปลั๊กไฟมึงมากเลยเบนแบบอยากเอาเอาพลังงานออกบ้างเอาแบบ
ปลา
แต่
นานๆที
อ๋อนึกออกแล้วลืมไปว่าวันนี้แบตเตอรี่เขามาเยอะไง เออ
เขาเป็นคู่ปิดด้วยให้เขาหน่อยเขาเป็นคู่ปิด
เออ แต่ว่าแบตเตอรี่ก็ไม่เป็นพลังงานแค่อย่างเดียวเพราะว่ามีน้ำมันมาบ้างไหมคะ
อ่ะ
อ่า
เอ อ
แต่คือน้องอะหน้าใสมากเลยผิวดีมากคือเห็นแล้วแบบเห็นไหมคะผิวดีมากเลยเนาะ
ใช่ไหม คืออย่างนี้ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เห็นแล้วเศร้าอ่ะ
แป๊บนึงนะ
มันเศร้า
ยายชุดชมพูอ่ะ
ไหนคนไหน
เสียงหล่อนไม่มีแล้วนะ
คนนี้
เดี๋ยวแม่จะตีเอานะลูก
ไม่สงสัย กลับบ้านไปทำไมไม่มีเสียง
เออเออ
ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวมันก็กลับมาใช่ไหมคะอ๋อ บอกเลยเพราะว่าเสียงพี่ก็ไปแล้วเหมือนกัน
เอาอย่างนี้ดีกว่ามา เดี๋ยวเราไปละมาถามแบบฝั่งโฟกกันบ้างดีกว่าวันนี้เขาเรียกว่าเป็นการออกมาได้เจอแฟนๆหลังจากที่มีซิงเกิลซิงเกิลกันไปถูกไหม
ค่ะ
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างกับผลตอบรับที่แฟนแบบว่าให้มาอย่างแบบท่วมท้นขนาดนี้
ดีใจนะครับที่ได้มาเจอทุกคนในวันนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเมื่อกี้ตอนร้องเพลงไปก็แบบมีคนแบบเริ่มร้องตามได้แล้วใช่ใช่ไหมครับ
เริ่มร้องตามกันได้
เอ
ใช
อ
่
อย่าลืมไปฟังกันนะครับ อย่าลืมไปฟังกันนะที่ YouTube พี่เบนแล้วก็โฟกได้เลยนะครับ ตอนนี้ยังต้องการคนดูครับผม
ต้องการคนดู
ใช่
ค่ะ
ดูปุ๊บก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่ะฝากผลงานนิดนึงดีกว่าว่าวัน
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งฝากโอ้โหจะรีบปิดกันจังเลยเนี่ย
เป็นเอา
ยังไง
เป็นเอางี้นะ
อ่ะตั๋วเดี๋ยวจ่ายเพิ่มคูณสอง
กูเหนื่อย มันสิบสองชั่วโมง
โอ้
ที่กูทำงานมา
ไอ้กล้องกล้องกล้องจับอยู่กล้องจับอยู่อ่ะแดง
เออเหนื่อย
ฟาโร
รู้ไหม
ใจเย็น
ใจเย็น
นี่ไม่
ข้างๆเวทีโน่น
นี่นี่น้ำตาไหลจริงนี่น้ำตาไหลจริง
เอาตรงๆนะ
ครับ
กูเห็นหน้าพ่อหน้าแม่
นี่ไงคุณพ่อ
นี่ไง
ทุกคนทุกคน
นี่ พ่อ
ปรบปรบมือให้พี่
นี่ไง
พ่อ
ฟาโรห์ก่อนปรบมือให้พี่ฟาโรห์ก่อนวันนี้พี่ฟาโรห์เก่งมาก
ไม่ใช่เราไม่ใช่เราก่อนก่อนแล้วก็พี่สไปด้วยค่ะ
ได้ได้ โอ้ยปรบมือก่อนปรบมือให้พี่ฟาโรห์ก่อน
ทุกคนนะทุกคน
ทุกคนทุกคนทุกคนที่สำคัญน่ะ
ครับ
แฟนคลับอยู่มาตั้งแต่เช้าไม่ใครอยู่ถึงเก้าโมงตั้งแต่แบบเช้าบ้างไหม
ปรบมือให้กับตัว
โอ้สุดยอด
ปรบมือให้ตัวเองครับ
เองหน่อย
ให้ตัวเองด้วยลูกเก่งมาก
ที่สุดที่สุดขอบคุณมากจริงๆขอบคุณมากจริงๆอ่ะ
เก่งมากเก่งมาก
กลับได้ยังลาได้ยัง
โอเคโอเค
ลาแล้ว
ชื่นใจ
เอา พักหนึ่งนะ
ค่ะ
ไม่น่าตะโกนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเห็นในทวิตฟาโลตะโกนเบนอเลิร์ตว่าเหนื่อยว่ะเงี้ย
โอ้ย
แล้วเดี๋ยวก็จะมีขึ้นแบบว่าเทรนด์ทวิตเตอร์
ว่า ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
พิธีกรนิสัยไม่ดีตะโกน
ตะโกนใส่แขก
เออตะโกนตะโกนใส่แขกรับเชิญตัดภาพมาแขกรับ
ค่ะ
ว่า
เชิญชวนพิธีกรเคี้ยวไปกระท่อมหลังเวที
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเซลฟี่กันหน่อยเดี๋ยวว่า
เดี๋ยว พี่กันหน่อยเดี๋ยวเซลฟี่กันหน่อย
ครับผม
โอเคเดี๋ยวให้น้องๆไปอยู่กับแฟนๆข้างล่างเนาะ
อ่ะยังไงวันนี้ก็ ได้ได้ขอบคุณนิดนึงดีกว่ามา
นะ
อะ
เนี่ยพอให้พูดไม่พูด
ขอขอบคุณนะครับ
อ่า
อันนี้ขอบคุณหรือว่าขอบคุณหรือว่าฝากผลงานนะ
เอาฝากผลงานแล้วก็ขอบคุณ
โอเค
เลย
ก็ฝากเพลงนะครับ Day Off เธอคือวันหยุดของ BenzAlert แล้วก็โฟตแกรมนะครับแล้วก็ฝากผลงานของ BenzAlert ด้วยนะครับซีรีส์ที่เพิ่งขึ้นไปเมื่อสักครู่นะครับทฤษฎีรักนะครับเล่นกับโดมนะครับยังไงก็ฝากทุกคนดูด้วยนะครับแล้วก็มีดีเจนะครับ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดห้า นะครับรายการ Why Me นะครับทุกวันเสาร์ห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มนะครับถ้าใครเดินทางอยู่นะครับสามารถเปิดวิทยุคลื่น หนึ่งร้อยสามจุดห้า มาฟัง BenzAlert แล้วก็โฟตแกรมได้เลยนะครับผม
สุดยอด
ผลงานเยอะแยะผลงานเยอะแยะ
จริง
หรือให้โฟกฝากก่อนหรือว่าขอบคุณเลยเอา
เอาเป็นว่าโฟกขอบคุณเลยละกัน
ครับ ให้บอกฝัน อ๋อบอกฝันดี ก็ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาให้กำลังใจกันงาน Idol Fan Fest นะครับขอบคุณหนังหน้าโรงด้วยนะครับที่เชิญพวกเราสองคนมานะครับยินดีมากนะครับที่จะร่วมงานขอบคุณพี่ๆมากนะครับแล้วก็ขอบคุณแบตเตอรี่ของอเลิทุกคนนะครับหรือว่า
ค่ะ
ที่มาอยู่ให้กำลังใจกันตั้งแต่เช้านะครับไม่ว่าจะคุณจะดูมากี่ศิลปินแล้วก็ตามนะฮะ คุณอาจจะมีเต็ม memory แล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายจะปิดด้วย
เออ
BenzAlert ก็ยังรักเสมอนะครับขอบคุณ
เออ
เลิ ศ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับยังไงก็อยู่ให้กำลังใจกันแบบนี้ไปนานๆนะครับผมขอบคุณ
จ้าขอบ น้องโฟกจ๋าน้องโฟกผลงานมีอะไรให้ติดตามบ้างเอ่ย
ครับก็ล่าสุดก็ปล่อยซิงเกิลนะครับไปกับพี่เบนซ์นะครับผม Day Off เธอคือวันหยุดนะครับก็สามารถรับชมได้นะครับที่ YouTube BenzAlert Official แล้วก็ โฟล์คตาแกรม Official นะครับแล้วก็ยังมี เอ็ม วี น่ารักน่ารักนะครับไปดูกันได้นะครับผมแล้วก็ขอฝากก็เป็นดีเจนะครับที่ เอฟ เอ็ม วัน นะครับ หนึ่งร้อยสามจุดห้า นะครับก็ทุกๆวันเสาร์นะแต่ก็อาจจะเป็นบางเสาร์ก็เดี๋ยวจะคอยอัปเดตนะครับก็เวลาห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มตรงนะครับแล้วก็ผลงานต่างๆนะครับสามารถติดตามได้ที่ Instagram นะครับผมทุกๆอย่างเลยโฟล์คตาแกรมนะครับเดี๋ยวจะคอยอัปเดตนะครับก็ภายในปีนี้นะครับก็รับรองว่าจะมีผลงานให้ทุกคนได้รับชมรับฟังแน่นอนนะครับแล้วก็วันนี้ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่โอ้โหยังแบบอยู่รอเราสองคนนะครับแล้วก็ขอบคุณทางหนังหน้าโรงด้วยนะครับที่จัดงานนี้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ดีใจนะครับที่ได้มาเจอทุกๆคนนะครับถึงแม้ว่าวันนี้อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักทุกคนนะครับ
ค่ะ
เอาล่ะมาถ้ารักทั้งเบนและโฟกขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะขอบคุณมากๆนะ
ขอบคุณนะคะ เกมกันต่อได้เลยด้านล่าง
ขอบคุณมากๆนะ
ไป
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆขอบคุณมาก
อะไรอยากจะบอกว่านะตอนนี้เนี่ยมีเขาเรียกว่ารางวัล
เบนเบน
Lucky Draw ที่มันมีการเขาเรียกว่าคาดเคลื่อนนิดนึงเดี๋ยวขอ
ค่ะค่ะ
มาหน่อยค่ะ
พี่เจมส์จ๋าพี่เจมส์จ๋าเบนเลิกกระท่อมอ่ะเลิกได้เลิกนะแต่ถ้าเลิกไม่ได้พี่มีขายลูก
เขาเขาโอ้ยเขายังเปิดไมค์อยู่นะเขาเห็น
ล้อเล่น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 
อะไรนะพูดพูดอีกรอบพูดแล้ว
ลงไปเลยพอแล้ว
ใบกระท่อมลูกใบกระท่อมพี่พี่มีขาย
ไม่ พี่เจมส์อยู่ด้วยได้ปะ
ได้ดิมาดิ อ่ะโอเค
ยังไงคะ
ค่ะ เมื่อกี้ค่ะเราลืมจับของน้องต้าคินพอร์ตไป
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราขออนุญาตจับฉลากใหม่นะคะและ